参拝客の皆さん、松尾大社内混雑してきております。左側通行にご協
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะครับ บาย บาย 明けましておめでとうございます。
明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。
まあまあ
はい。
今年もよろしく。
よろしくです。
ปีใหม่ค่ะ
うん。
อาจารย์ป๊าป๊ามา
ナットちゃん見て。
ป๊าป๊ามา
はい、見て。はい。
เร็ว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 
明けましてして。สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะนะจ๊ะ
よし。
เร็ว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 อุ้ย
はいで、ナットちゃん。
เร็ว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 
あー、どうぞ。
เร็ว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 
あ、こっちはこっちはこっちは。はい、どうぞ、どうぞ。
อุ้ย อุ้ย เอ๊ะ
はい。
ปีใหม่ฝนตกค่ะ
雨です。
นัตโตะเป่าตัวแห้งแล้วก็เลยนะจ๊ะ
こんな、
สวย
あ、เมื่อก่อนอากาศสุดยอดไหนจ้ะ
เนาะ
เพราะว่าลมแรงฝนตก
อืม
อืม
ตอนนี้จะไปไหน
ตอนนี้ไปบ้านพ่อแม่ตากะครับ
ใช่
ที่長岡นะ
เอออะไรอ่ะอะไรอ่ะนอนร้องด้วยนะ
โอ้โห
นะจ๊ะลูก
โอ้โห
หนูเป็นอะไรหนูเป็นอะไร
が出ました。
明けましておめでとうございます。 <laughs> นะจังนะจังสนใจ
なっちゃん、なっちゃん嬉しい。
นะจังสนใจ วันนี้นะจังเพื่อนเยอะนะคะ
なっちゃん嬉しい。
เพราะว่ามีเพื่อน เพื่อนเพื่อนหมาเยอะด้วย明けましておめでとうございます。今年もよろしくね。 <laughs> ว้าอีนะจังเพื่อนเยอะแยะเลย มาฟินจัง มาฟินจังขนเยอะเลย มาฟินจัง มาฟินจัง อันนี้น้องใหม่นะคะ ชื่อมาฟินจันนะคะ จะมีอีกตัวหนึ่ง ยูสุจัง ยูสุจังนู้น น้องทากะเขาเลี้ยงปอมสองตัวนะคะ สีเหมือนกันเลยนู่นยูสุจังมาแล้ว มาแล้วมาแล้วยูสุจังนั่นนะจังเพื่อนเยอะวันนี้ <laughs> แต่มาฟินจังนี่
あかんかなあかんいかんいかんよしよし。
คึกคืนสุด มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเยอะมาเยอะมาดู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 ยาโอ้โหเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะนะโตเพื่อนเยอะ
よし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 。
<laughs> เย้ยูสุกัวนะคะ อุ้ย
ゆうちゃん来い。
ยากินิคุนะ
焼肉か。
อืมวันนี้เรากินนะคะ
はいはい。
โลกูค่ะ
ほくろ。
ほら石川น่าจังบิกุริ
なっちゃんびっくりやん。ほく、ろく。
ロกูค่ะ
ほく、やいま
石川石川
やったらここも揺れるわ。石川でこれやったら
เกียวโตชโตนะโอ้
え、こんな高いんや。
早っ。
สามเมตรเลยเหรอ
さんメーター。クルン、クルンタレ。
ここよりか高い。
石川
これよりか高い。これさんメーター。
マキカヤクちんないじゃん。
แต่ใช่ใช่นะโตบิกุริใช่ไหม
これよりか高いわ。さんメーターは。
เอ๊ะ
ついたちからこんな騒いでね。えらいこと。
新年からやからね。
ごメートル。
あ、書いてるやん、ほら。
ไม้บอกว่าอะไรนะคะ
ん
เป็นไม้ทำโยกโยกได้
あ、そうや、耐震がやってるからな。
เออใช่
タイで震度ななやったらもう全部家潰れるわ。
เออนะ
そ耐震なってないもん、それ。
อืม
ラッキーバックピーマイじゃん。ほら、看板見て、なんか。えちゃん、ヒュージ津波買うきやん、ภาษาอังกฤษ、津波ใหญ่ ภาษาอังกฤษเพราะว่ามือนี้คนต่างชาติมาเที่ยวอยู่ใช่ไหมพวกเขาไม่ได้พูดภาษาไทยอ่ะไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น
นี่ไงกลับมาแล้ว
ほら見てทุกคนดูสิครับอันนี้เพิ่งเมื่อกี้สองชั่วโมงที่แล้ววันที่หนึ่งมกรานะครับน้อยจัง
อืม จริง ตกใจนะจัง
โอ้ย
ตกใจเลยเนาะ
อันนี้富山จังหวัด富山ถ้าอันนี้นาโตอยู่ในนี้คิดว่าช็อกไปเลยช็อกแล้ว
次は向野、向野です。The next station is Utano. 降りた口から
วันที่สองมกราทากะกับเอจังมาอธิษฐานที่ศาลเจ้าชื่อชื่อคิตาโนะเทนมังกุมาครับはい
เราจะไปถึงที่ไหว้ขอพรน่าจะอีกชั่วโมงนึงนะ
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
ค่อยๆเดินไป
ปี
คนญี่ปุ่นนะช่วงปีใหม่มาศาลเจ้าทุกคนมาศาลเจ้าครับ
อืม
เพราะว่าอธิษฐานเนาะ
อืม
แล้วทุกคนรู้ไหมที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยมีริมถนนใช่ไหม
อืม
ช่วงเทศกาลปีใหม่มีริมถนนแบบนี้ทุกคนมา enjoy ครับเด็กๆจะชอบริมถนนและก็ผู้ใหญ่จะอยากมาอธิษฐานครับก็พอดีนะเป็นครอบครัว
はい、はっぴゃくえんです。
เขาบอกว่าคนเยอะ
อ่า เนย มันฝรั่งเนย หิวเลย ร้านเนื้อที่ทากะอยากกินตอนนี้
ใช่ร้านนี้นะปกติมีที่คิตาโนตามังกุนะ
ใช่
ขายคนรู้ไม่ก่อยสปาเท่าไหร่
<laughs> มายากด้วย
ใช่แต่รสชาตินะถูก
แล้วเราจะซื้อได้ยังไง
อืม
ทีหลัง
ที่ร้านโมข้างๆเข้ามา
คุณลุงอะลุงคนเดิม
นี่นี่ก็นี่ก็นี่ เขาบอกว่าร้อยห้าสิบกรัมหกร้อยจ้ะหกร้อยหนึ่งพันพันห้าสองพัน
หรือว่าซื้อแล้วก็ถือไป
สามร้อยกรัมหนึ่งพันก็พอแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่าถ้าถือไปคนได้กลิ่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
หืม
คนตอนนี้หันท้องหอมอยู่
เออคุณลุงคนนี้เลยซื้อประจำทุกปีเลยค่ะแล้วเนื้อคุณลุงคือแบบอร่อยมาก
ห้องการอยู่ในเกียวโตตอนนี้นะจะมา
อืมเนาะมากินร้านนี้
สองเหรออืมไม่มีใครบอก
Feel. It's the fluffy thing with wings.
อ๋อ
What this fluffy thing in general.
ちょっと払払ってもらわない。
の方は再び手前でお待ちいただくようにお願いします。
โฮเทลสองชั่วโมงกว่าแล้ว เริ่มหนาวครับ แต่ว่าจะถึงแล้วครับ จริงๆอืม ห้าห้า ห้า อันนี้นะเรียกว่าโอมิคุจิ ก็คือปีนี้โชคดีไหม
อืม
นักไหนจ้ะ
อืม อธิษฐานก่อน ขอก่อน โอเค
อ่ะสิ
หาเลขก่อนอุ๊ย
สองครับสองครับ
สองอ่ะเอจัง
สอง อันด้วยครับ ถ้ากลับเป็นสองครับ พี่อันดันจ้ะ 頑張れ頑張れ
สิบสิบห้าสิบห้า
สิบห้า
กับสอง
ถ้ากาสอง のでこれ A ちゃん
โอเค
はい
ใช่เหรอ
お
ดีไหม
A ちゃん大吉โชคดีที่สุด
อะไร เอจังโชคดีที่สุด
大吉ดีที่สุด
แปลว่าโชคดีที่สุด
これ大吉
ไดกิจิเอ้ยสิบห้าเปล่า
ดีที่สุด สิบห้าใช่
ว้า
สิบห้า
ว เอากลับบ้านเนี่ย
はいせーので
ทากาวะ
ポン
ไว้
吉ธรรมดาไม่ใช่ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ดี
ไม่ใช่ไม่ดีธรรมดา
แต่เอจัง
ดีที่สุด
ว้าว
เอจัน 大吉タカ吉
เอ้ยดีใจอ่ะ
ดีที่สุดแล้วก็ดี
โอเค อันนี้เรียกว่าเทนจินยะนะ ก็ สำหรับปีมังกรแล้วเอจะเอาไปไว้ที่บ้านสำหรับครอบครัวปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรียนดี ที่บ้านก็จะเป็นไม้ คู่กับอันนี้ที่แบบดีมากกับ ให้เราปลอดภัยบ้านเราปลอดภัย แต่ว่าเราออกมาแล้วนะ <laughs> เล็กจิ๋วมากค่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> อ๋อ เฮ้ยโอเค
一番美味しいとこ入れたと思ったら逃げ倒しよる。
<laughs>
はい。
ค่ะ
はい、ありがとうございます。
ใจมา โอเค
อ่านี่ไหม
โออิชิโซโอเคค่ะ โอเค โอเคค่ะ ในที่สุดหลังจากไหว้พระนะคะ ก็ได้กินแล้ว ร้านนี้กินทุกครั้งเลย เมื่อสองปีที่แล้วก็กิน ใช่ สามุยมากตอนนี้
โอ้ 寒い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 
หนาว
寒いってใช่เรานะทุกครั้งกินร้านนี้ครับ
อืม
คนลุงคนนี้เอ๊ะจังกินไหมครับ
อ่าทากาโดโซทากากินก่อน
มีนะเนื้อตุ๋นใช่ไหม
อืม
กับอ่าอันนี้
คอนยากุ
คนยากุมาจากโปเตโต้ใช่ไหม
อ่า
คิดว่าแค่เนื้ออร่อยใช่ไหมไม่ใช่อันนี้ก็อร่อยมาก
คอนยากุก็ว้าว
ใช่
อืม
いただきますอะไร
ยังยัง <laughs> เมื่อกี้อาจจะไม่เห็น
เอ๊ะจังถ้ากกินอันนี้ก่อนได้ไหม
อ่าโดโซ
นี่ก่อน
ซื้อกลับบ้านดีกว่าไหม
เอ้จังซื้อได้ซื้อแค่นี้
เนาะ ซื้อกลับบ้านดีกว่าอาจารย์คิด
ซื้อนะสามร้อยกรัม
จริง
นี่ด้วยได้ไหมได้ไหม
อืมอร่อยมากจริง
โอ้ยอร่อย
เนื้อตุ๋นอะไรคะมันเป็นเนื้อตุ๋นอร่อยดีกินกับสาเกน่าจะแบบว้าวมาก
อร่อยมากเอจังเอจังบอกว่าอันเดียวไม่พอซื้ออีกอันหนึ่งครับไปซื้อเองด้วย <laughs> เออคนคนนี้อร่อยทุกคันนะครับเออถ้ากกินอันนี้นะแล้วเอจังกินอันใหม่ครับกิมาしたถึงแล้วเอจัง
ตกลงซื้อคนละกล่องดีกว่า
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เนาะ
ไม่อยากรอเพราะว่ามันจะ
อืม อืม
อร่อยอร่อยค่ะ
ใครกินอันไหนอ่าถ้ากกินอันนี้ใช่ไหม
ฉันเอาอันใหม่ใช่
โอเคครับ
ไอชาอิตาดากิมะ
いただきます
อืมอยากกินกับข้าวเหนียวอ่ะ
<laughs> ข้าวเหนียวกับสาเกใช่ไหม
อืม จ้า
ถ้าบีมาวาวไหม
ว้าว
ใช่ไหม
อืมอ้าวนะคะ
เอ๊ะ
พอเราออกออกมาคนหายไปหมดแล้วจ้ะ
เราโตเตียวทำไม
เมื่อกี้ต่อแถวนานมากจ้ะ
แต่ว่าเทนดูริมถนนกว้างๆได้
เออใช่
มีหน้าที่ผมมีอยู่นะ
อืมให้
ที่ไทยนะวันพิเศษกินสาเกไม่ได้นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นนะปีใหม่ก็กินได้ครับ
อ๋อไอ้จังอยากเอาอันนี้อ่ะค่ะ
ได้ได้ได้ あ、バーベキュー。
ไอ้จังก็บาร์บีคิวเอาเล็กที่สุดนะคะ
เล็กที่สุดสี่ร้อย
ใช่ใช่เอาเล็กที่สุดค่ะ
มีหลายชนิดนะพริกไทยชีสชีสการี
บาร์บีคิวอะแหละ
どれ
นี่ไง
バーベキューない。あ、バーベキュー。
ชีสทอดนะเอชอบอันนี้แต่ถ้าเขาเขาอะไรนะ banana choco
ちょっとろっぷん待ってもらっていいですか？はい、なん
えっと、小一つ。
はい、お味何にしましょう。
えっと、バーベキューで。
バーベキューで、はい。よんひゃくえん頂戴します。せんえんお預かりしますね。
はい。はい。
จะได้แล้วค่ะทากะ
はい。
同じ本数なんで。お待たせしました。
はい、ありがとうございます。おお。
ย้ายเลย
ได้เร็วได้เร็วได้เร็ว
เย่
寒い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 。
หนาว
まだ上げ、上がってないんで。
ไอ
え、いいの？
อ่ะทากะโดโซ
いただきます。
えっと、大やったらよんほんよんほん。
อืม
特大やったらね、ちょっと特大だけはね、ちょっとじゅっぽんっていうあれがないので。
ยังไม่โดนชีส
うん。
อร่อยมาก
<laughs> อืม
หน้าหนาวดี
อืม
ปีใหม่ทุกปีญี่ปุ่นหน้าหนาวใช่ไหมดีครับอืมสุดยอดวันนี้วันที่สองมกราคมถ้ากาเอจังอธิษฐานที่ศาลเจ้าเสร็จแล้วครับสนุกไหมเอจัง
สนุกมากค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วพรุ่งนี้วันที่สามเริ่มส่งอาหารอูบาครับอืมเจอกันพรุ่งนี้ครับ
กลับบ้านก่อนหนาวมาก
เอ๊ะ
กลับบ้านก่อน
หนาว
หนาว
หนาวครับบ้านก่อนพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำงานดีกว่า
พรุ่งนี้นะ เออ
ยี่
กลางวันทากากับเอจังกินข้าวครอบครัวสนุกครับแล้วตอนนี้ส่งกลับครับที่ญี่ปุ่น <laughs> ที่ญี่ปุ่นกลับไม่มีนะ
อืม
เออจริงๆที่ญี่ปุ่นมีโอ้มาแล้ว
แปดร้อย
ไม่เป็นไรไปไปเอจัง
ไกลแต่ว่าไปได้ใช่ไหมคะแปดร้อยเก้าเยน
เออไป เออ
อืมอืม
โอเค
อูเบอร์นะคะแปดร้อยเก้าเยนร้อยกว่าบาท
はいอันนี้นะซื้อกระเป๋ากลับจากไทยครับคราวนี้
เออ
สวยไหม
น่ารักดี
เออแต่มีที่ญี่ปุ่นไม่มีนะแต่ใช้ได้ครับ
อ่า ที่ญี่ปุ่น Uber ได้ไหมกลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ อืมได้ครับ
แล้วก็มีเสื้อนัตโตะลายลายแกร็บนี้ด้วยเดี๋ยววันหลังใส่
กราฟเออมีด้วย
<laughs> โอเควันนี้ฝนจะตกด้วยเนาะถ้าค่ะช่วงเย็นนะคะ
ใช่ได้เยอะ
น่าจะออเดอร์เยอะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปส่งอาหารกันค่ะตอนนี้กี่โมงอะคะ
เอ่อตอนนี้สี่โมงเอ่อห้าโมงครับ
มืดแล้ว
เออมืดแล้ว
เนาะ
ไทยยังสามโมงนะ
ใช่
อันแรกหนึ่งพันเลย
ถึงแล้วค่ะ ออเดอร์แรกรับมาแล้วนะ คือออเดอร์นี้ส่งไกลเหมือนกันนะทากะ
ใช่ครับ
ประมาณสิบกว่านาทีค่ะ ได้แปดร้อยเยน
ใช่ ใช่
このまま信号を通過。その後次で
อืม
แพงไหมถูก
右方向。
เอ๊ะว่าแพงนะทากะ
แพงอืมอืม
ใช่ แล้วก็เหมือนวันนี้วันที่สามแล้วรถน้อยลงนิดหน่อยค่ะ
อืมใช่
จริงๆญี่ปุ่นรถติดเหมือนที่ไทยเลยค่ะ
ครับ
ใช่ แต่วันนี้รู้สึกน้อยลงนะคะ เบาลง
เมื่อกี้นะศาลเจ้าก็น้อยลง
信号で右方向、
อืมอืม
西大路通り、西大路五条方面へ。
ออเดอร์ต่อไปได้แล้วนะ เป็นโคโคอิชินะคะ โคโคอิชิบวกกับซูชิโร่นะ สองออเดอร์ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เยนค่ะ ก็ตอนนี้น่าจะได้ สองพัน กว่าเยนแล้ว ประมาณแบบ ห้าร้อย บาทแล้วแค่ สาม ออเดอร์นะ ดีมากๆเลยค่ะ วันนี้รู้สึกว่าเป็นปีใหม่ที่แบบได้ค่าส่งแพงนะ โดยเฉพาะ Uber ค่ะ ดีใจมาก
スシローนะスシローตัวนี้ไปรับスシローที่เขียนภาษาญี่ปุ่นเนาะ
นี่ไกล
二階シャンソン二階そうスシローนะ
อืม
またสิบกิโลเองถูกถูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ไม่เอาはい、えー、กลับมาแล้วครับ วันนี้ทากากับเอจังทำได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเยนครับ
สุดยอด
อืม
กี่โมงถึงกี่โมงนะ
เอ่อประมาณห้าโมงเย็นถึงสุดท้ายสี่ทุ่มแต่ว่าเรากินข้าวกันหนึ่งพักผ่อนนะ
อืม
ก็เลยประมาณใช้เวลาสี่ชั่วโมงครับ
อืม
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองเยนก็คือประมาณอืมสองพันเจ็ดร้อยบาท
อืม
อยู่ไหม
ดีมาก
อืมใช่ครับคือชีวิตถ้ากาเอจันนัตโตจันปีใหม่เอ่อประมาณนี้ครับอืมทุกคนสนุกไหมครับถ้าสนใจส่งอาหารอ่าเดไมคังอูบานะทุกคนถ้าชอบก็เราทำคลิปต่อไปครับ ถ้าขนาดกินได้แค่เนื้อตุ๋นก็พอใจแล้ว สามานี้
<laughs> อืมอืมใช่
อ่า แล้วก็ไปได้บ้างพ่อแม่ด้วยนะไปหาพ่อแม่ตากาด้วยครับ
ค่ะ
ดีครับ
อ่า
อืม
ส่วนใครคิดถึงนัตโตจังนะนัตโตจังก็อยู่นี่นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้ค่อยติดนัตโตจังนะ มีติดบ้านพ่อแม่ไงน้องไปบ้านโอโตชังเลยโอกาซังเลยนะ
持ってってあげるんでパパが。え
อุ้ยใช่ไหมคะ
これを持ってってあげるんで。
เอ๊ะ
うん、怒ったらあかん、怒ったらあかん。はい。
เอ๊ะ
はい。怒ったらあかんって。はい。
<laughs> ก็ใครคิดถึงนัตโตจังก็ไปติดตาม อินสตาแกรม นัตโตจังได้นะคะ
帰り。ปีนี้นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
ยังไงก็เอกับทากะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาในหลายๆปีเลยขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามบ้านเราครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
Omiyage Japan กันยาวๆต่อๆไปเลยนะคะ
ครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้พวกเรา Omiyage Japan ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
はい、バイバイ。
อาเกมาชิเตะโอเมเดโตะโกไซมัส